นี่นะครับ เราวางมาตรงนี้ใช่ปะเราก็เปลี่ยนเป็นธาตุบอสธาตุมืดใช่ปะเราก็เปลี่ยนเป็นแสงแล้วก็กดนี่นะครับโหมด AI นะแล้วก็บันทึกตำแหน่งปัจจุบันนะกดคลิกขวาสุด แล้วก็กดนี่กดให้มันยกเลิกแล้วเอา auto ออกแต่ทีเนี้ยหลังจากเนี้ยมันก็จะ save ตรงนี้ไปแล้วนะครับกลางเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูนะ เราไปตีตัวนี้ใช่ปะตีของโบราณเสร็จ Chaos Field โบราณเสร็จสมมุตินะผมตีเสร็จแล้วผมอยากรีบไปตรงนู้นผมกดนี่กด AI กดตรงกลาง ปึ๊บแล้วมันก็จะนับเวลาถอยหลังผมก็กดคลิกแล้วก็เดินกด auto ออกแล้วผมเข้าชั้นใหม่เลย ผมย้ายเลยนะแล้วแค่เดินไปตีเลยมันจะเร็วนะ recap ของเมื่อวานกันนะครับมันจะมี episode ใหม่นะครับเป็น episode ปีศาจโบราณในตำนานมันจะเพิ่มเนื้อเรื่องเป็นเพิ่มเนื้อเรื่องจินนี่โบราณขึ้นมานะครับก่อนอื่นน่ะถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเราเปิดหน้านี้มาใช่ไหมมันจะปิดทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็ต้องทำอันนี้ก่อนปีศาจโบราณในตำนานนะครับซึ่งมันแบบเหมือนกับ quest ชื่อเสียงอ่ะพอเราทำหมดเราก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะเปิดดัน2อันนี้นะแล้วก็เปิดดันอันนี้สำหรับลงคนเดียวนะครับแล้วก็ลง5คน แล้วก็จะมีตะเกียง skill ตะเกียงนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็น Battle Pass นะเดี๋ยวผมดูที่ลงคนเดียวให้ดูก่อนนี่ก็จะเป็นดันสำหรับลงคนเดียวนะครับก็มาลงแค่ผ่าน quest ก็พอนะครับลงหนึ่งมันก็จะได้ EXP 50 ได้ถั่วแล้วก็ได้หินวิญญาณอันนี้นะครับแล้วก็ลง quest นี้เสร็จก็มาลง dungeon 5 คนต่อนะครับเราก็กดอันเรื่อยๆเลยนะครับ1 2 3 4 5แต่ที่ผมลงอ่ะผมแนะนำนะครับให้ลง4อ่ะเบิ้ลก่อนนะเบิ้ลสักรอบนึงแบบลง1 2 3 4 4แล้วก็ไปลง5อะไรเงี้ยสาเหตุที่ผมให้ลงอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเราจะได้เก็บจิ๊กซอว์นะครับเตโตให้ครบนะครับแบบให้ได้เยอะที่สุดอ่ะเพราะว่าเนี่ยลง1 2 3 4 5ใช่ไหมครับเราก็ลง4เบิ้ลเพราะว่าความแตกต่างของของที่ได้อ่ะคือชั้น5มันได้จิ๊กซอว์3ดาวถึง5ดาวนะครับแต่ว่าชั้น4อ่ะมันให้จิ๊กซอว์2อันนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น1ดาวนะและทีเนี้ยพอเราต่อจิ๊กซอว์ได้ครบแล้วหรือว่าครบแล้วอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าให้มาลง5นะครับแล้วก็เอาจิ๊กซอว์ได้ดาวเยอะดาวเยอะแล้วเราก็เอาไปแก้นะครับตอนนี้ผมก็ทำมาประมาณนึงแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดจิ๊กซอว์ให้ดูนี่นะครับเป็นจิ๊กซอว์ผมก็ทำแบบที่ผมบอกผมก็ต่อดาวเดียวดาวเดียวไปก่อนแล้วผมก็ได้ดาวที่เยอะกว่ามาแล้วผมก็มาแก้แก้แก้เรื่อยๆนะครับอันนี้สามารถเอาไปดูเป็นตัวอย่างได้นะผมพยายามใส่ สี่เหลี่ยมให้ได้เยอะที่สุดนะครับมันได้พลังโจมตีนะมาดูส่วนต่อไปนะครับ skill ตะเกียงนะ skill ตะเกียงมันจะได้รับมาจากที่เราลงดันนะครับแล้วมันก็จะได้ EXP ตัวนี้มานะครับ EXP ของ episode นะพอเราได้ EXP มาปุ๊บมันก็จะมาเป็น EXP ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะสามารถอัพ skill ได้ตอนแรกมันจะเปิดแค่แถวแรกนะครับแล้วมันก็จะอัพได้เรื่อยๆนะได้อย่างละ5เลเวลนะครับผมก็เลือกอัพ1 Attack 5 Critical 5แล้วก็เลือด5นะครับป้องกันผมไปเน้นจากการตีบวกเอานะผมเอา3อันนี้มาก่อนแต่ว่าในอนาคตไม่รู้ว่ามันจะเหลือให้อัพแบบทั้งหมดได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็อัพตาม step ไปก่อนพออัพครบ15แล้วมันจะเปิดแถว2นะครับและการที่เราจะเปิดแถว3อ่ะเราต้องใช้ skill point อ่ะทั้งหมดให้ครบ 24 ก่อนนะ ตอนนี้คือผมใช้ 5 5 5 มันก็ 15 แต่ว่าผมยังเหลือ point อัพอีก 3 นะ แต่ตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่า ผมจะไปอัพอะไรต่อดีนะครับ ต่อมานี้คือ part episode นะครับ เราก็ทำมาดูภารกิจนะครับ แล้วเราก็มาทำภารกิจไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำตามที่เขาบอกไปเรื่อยๆนะ ลงดันกี่รอบ ลงปลดขั้น 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ย ประมาณนี้ แล้วเราก็มาปลด แล้วเดี๋ยวผมกลับมาพูดเรื่อง part episode อีกทีนะ ได้เติมผมลองซื้อ pass premium ไปแล้ว แล้วผมคิดว่ามันเป็นของที่ต้องเติมนะครับ แบบของดีเลยอะแต่ผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกที ส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับ จะเป็นกิจกรรมของ EP episode โบราณในตำนานนะครับ มันก็จะเป็น quest ประมาณนี้นะ ค้นพบสมาคมที่ปลอมตัวเป็น NPC 3 ครั้งนะครับ ตามหาสมาคมวิจัยที่สะกดรอยตาม 3 ครั้ง เปิด part พิเศษโบราณในตำนานกำจัด monster แล้วก็ตามหาสมาคมวิจัย 10 ครั้ง ทำลายวัตถุโซเชียล เช่นไหกล่องไม้ เพื่อตามหา สมาคมวิจัย 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงพวกปีศาจแห่งเกาะลอยฟ้าบรรลุระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยผมจะไล่ไปทีละ quest เลย quest เนี้ยคือการที่เราทำ quest ชื่อเสียงอันนี้ให้เป็นระดับหนึ่งนะครับ เราก็จะปลดเลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ เปิด part ปีศาจโบราณในตำนานนะ ก็แค่เราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ อันบนนะครับ มันก็จะได้แล้วนะครับ quest หนึ่งแล้วต่อมาทำลายวัตถุไหเดี๋ยวผมบอกเทคนิคให้นะครับ ผมแนะนำว่ามาตรงซอกนี้นี่นะครับ ซอกพวกเนี้ยมันจะมีกล่องอยู่นะ นี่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 ซอกนี้นะ เราก็เตะนะครับ เตะไปให้มันมี monster ออกมานะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ตีนะ เราก็ตี 3 ตัวนะ ผมย้ำว่าให้ทำตาม quest ก่อนนะครับ อย่างเช่น quest มันให้ทำ3เราก็ไปเตะหา monster 3กล่อง 3 ตัวก่อนนะครับ แล้วเราก็ข้ามมาทำอันอื่นก่อนนะครับ อย่าไปเตะหมดนะครับ เพราะว่าquest อะมันมีจำนวนจำกัดนะครับ ที่เราจะสามารถเรียกให้ monster ออกมาจากสิ่งของแบบตามเนื้อเรื่องมันอะมันจำกัดนะครับ ผมว่ามันน่าจะจำกัดจากตรงนี้นะครับ นี่การกำจัดการรับครบตรงเนี้ย แล้วก็สะกดรอย NPC อะมัน10เท่า50นะ ผมว่าค่อยๆทำไป แล้วก็นี่อันต่อมาอยู่ใกล้ๆตัวเลย อันนี้ตามหาสมาคมวิจัยที่สะกดรอยตามนะครับ มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงอะที่วิ่งตามเราเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหรือว่าจุดสังเกตง่ายๆนะครับสัตว์ปกติที่อยู่ในเมืองอะเราจะกดอุ้มได้นะ แต่ว่าพวกเนี้ยมันจะเตะได้เนี่ยลองดูนะ เห็นปะ มันก็จะเป็น monster ออกมาเราก็ตีมันเลย อันนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นสัตว์ธรรมดาเราก็จะกดอุ้มได้นะครับทีนี้เราก็วิ่งหาเลย เราทำเสร็จแล้วอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นเดี๋ยวผมไปทำอันบนให้ดูก่อนหา NPC ที่ปลอมตัวนะคลิกง่ายๆเลยนะครับ วิ่งไปหา NPC ตัวไหนก็ได้ถ้าเราแบบขี้เกียจอ่ะเราก็วิ่งไปหามั่วๆได้เลยนะเดี๋ยวผมลองวิ่งให้ดูเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยผมจำได้ ตัวที่มันใช่อ่ะมันจะเป็นตัวที่เราวิ่งมายืนข้างๆมันแล้วก็มีเครื่องหมายอันนี้ขึ้นนะครับเป็นเครื่องหมายคนอ่ะเราก็คุยไป อ้าวไม่ออกคุยอีกทีนึง ประมาณนี้เราก็ฆ่ามันปั๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับเราก็พยายามทำให้เสร็จนะไปทีละอันทีละอันนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเสร็จอะสิ่งของที่เราจะได้นะครับทำเสร็จ3ขั้นนะรางวัลสุดท้ายที่เราจะได้คือกล่องหมวกพื้นเมืองทะเลทรายนะเป็น costume นะครับไม่สามารถซื้อได้นะครับจะสามารถได้จาก quest นี้เท่านั้นนะครับการพัฒนาโทโคโทโคนะครับเจ้า monster ตัวเนี้ยImagen ตัวนี้นะครับเขาจะให้เราพัฒนาซึ่งเราก็ต้องได้มาก่อน1ตัวแล้วก็ awake 1 2 3 4เราก็จะได้ของตามนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีทำให้นะวิธีทำคือผมมีอยู่แล้ว1ตัวใช่ไหมแล้วผมก็ซื้อ pass premium เว้ยแล้วคือสิ่งที่ pass premium อ่ะได้อ่ะพาไปดูนะนี่นะครับ pass premium มันได้อันนี้1ใช่ปะแล้วก็ได้ตั๋วอีก5ใบเราก็จะลงได้อีก5รอบนะครับประมาณนี้แล้วทีเนี้ยพอเราได้มา1ตัวใช่ไหมครับแล้วพอเราปลด pass อ่ะมันก็จะได้มา1ตัวแล้วเราก็ awake ไป1แล้วเราก็เล่นมาเรื่อยๆนะแล้วมันก็จะได้บิสกิตอ่ะได้บิสกิตอันเนี้ยพอครบ6ใช่ปะเราก็เอาไปแลกได้อีก1ตัวนะแลกตรงนี้ได้1ตัวนะครับนี่ผมแลกไปแล้วเอ้ยอันนี้1ตัวแลกตัวนี้1ตัวใช่ไหมแล้วก็มันจะได้ EXP มาด้วยนะครับแบบเราทำ quest ไปเรื่อยๆมันก็จะได้ EXP นะแล้วพอเราได้ EXP เสร็จเราก็มาซื้อตัวนี้นะแล้วพอมันไปไกลอีกผมก็ได้ตัวนี้มาอีกนี่ตัวนี้มาอีกแล้วตอนนี้ผมก็เลยนี่นะครับผม awake 5แล้วนะโดยที่ผมยังลงดันอ่ะผมยังไม่ได้เจ้าตัวนี้มาเลยนะครับผมแค่ทำตาม quest นะแล้วผมก็ได้ตัวนี้มาเลยนะครับถ้าทำตามที่ผมบอกอ่ะมันจะได้ awake 5เว้ยเนี่ยแล้วเราก็ได้ตรงนี้อีก1ตัวนะครับประมาณนี้นะผมว่ามันโคตรคุ้มเลยนะแล้วสาเหตุที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยทำคุ้มทำไมถึงคุ้มเดี๋ยวผมพาไปดูผมเจอมากับตัวผมเลยบอกว่ามันคุ้มเว้ยคนเนี้ยผมจำได้ว่าเขา awake 6ใช่ปะ เดี๋ยวเราดูนะ นี่เขามีตัวหนึ่ง พลังเขา51,000นะครับดูเขาฮิวดิเห็นปะ เลือดมันสู้เว้ย ถึงแม้ว่าเขามีสกูลอ่ะเดี๋ยวผมดูเปิดรายละเอียดทีหลังให้ดูนะ เดี๋ยวผมกอก่อนเนี่ยดูเลือดมันตีกลับเห็นปะผมลุม3ตัวเลยนะครับทุกคนแล้วมียามีที่เป็นตัว damage ด้วยแต่เลือดมันตีกลับแบบมันเด้งเด้งเด้งสู้เลยอ่ะแล้วทีเนี้ยตายดูเลือดมันเด้งนะครับ เห็นปะ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะดิบิลีผมฮิว 5,000 ตั้งแต่ผมเล่นดิบิลีมานะครับมันฮิวมากสุดแค่ 10,000 นะดูตัวนี้ฮิวดิ 17,000 แล้วคือเห็นตอนที่มันเด้งมามันเด้งแบบเด้งสู้เลยนะแล้วสิ่งที่ดีคือมันฮิวต่อเนื่องนะครับแล้วมันฮิวหมู่ด้วยนะคือมันเหมือนมันวางบ่อไปที่ตัวที่เลือดน้อยที่สุดอะแล้วมันก็ฮิวเป็นหมู่นะครับตัวนี้แบบดีดีมากๆเลยนะครับสำหรับลานประลองนะครับ Imagine แนะนำให้ปั้นเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมาทำดิบิลีฟอยู่แล้วผมรู้สึกว่าแม่งไม่ใช่แล้วว่ะผมเจอตัวนี้แม่งเก่งจัดผมก็เลยเลิกทำมันนะครับแล้วก็มาทำตัวนี้แทนนะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นขั้น2นะครับอันนี้คือเราก็ทำปล่อยบอทไปแล้วก็ได้มาแล้วนะก็เคลียร์ไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดถึงคือเข้าร่วมกิจกรรมการลุกลานของปีศาจโบราณ1ครั้งอันนี้ผมจะบอกว่าเราต้องรอกิจกรรมนะครับมันจะเป็นกิจกรรมตอน 6:30 นนะครับถึง 6:50 นเวลา 6:30 นนะมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นรูปแกะนะแล้วเราก็กดเข้าไปเลยให้วาร์ปแล้วเราก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อปลดนะซึ่งมันจะมีแค่เวลาเดียวเท่านั้นนะครับคือ 6:30 นนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าสมมุติคุณไม่ได้เติม pass นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้ ตั๋ว dungeon ปีศาจโบราณให้หมดเลยนะครับ7อันพอเราซื้อเสร็จแล้วเราก็มาซื้อสมุดเตโตนะครับกดแล้วพอที่เหลือเสร็จแล้วก็มาซื้อเยลลี่นะครับแล้วที่เหลืออย่าเพิ่งซื้อแล้วก็เก็บเหรียญไว้ก่อนนะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีวิธีหาเหรียญอีกที่หนึ่งนะซึ่งมันจะได้รับจากการที่เรา bot จาก monster นะครับทั้ง field ทั่วไปแล้วก็ใน Chaos Field นะแต่ว่าผมแนะนำนะครับจากที่ผมลองมานะต้องใช้ตัวรองนะครับไป bot ให้ได้แบบ2กองอ่ะมันเร็วมากเลยนะไม่กดขวดหรือว่าทำอะไรเลยอ่ะแบบประมาณครึ่งชั่วโมง40นาทีก็คือครบ450แล้วนะแบบฟาร์ม2กองใช้ตัวรอง bot ที่แบบที่ได้2กองอะไรเงี้ยเพราะตัวผมเลเวลมันเยอะเลยนะครับแล้วที่ที่ผมฟาร์มมันแบบมันฟาร์มได้กองเดียวอะไรเงี้ย2กองมันฟาร์มช้านะผมก็เลยจะใช้ตัวรองไป bot นะครับประมาณนี้การที่เราไป bot หาเวลาเราตี monster ไปเรื่อยๆใช่ปะมันก็จะมี monster เด้งขึ้นมาเว้ยแล้วเราก็ฆ่ามันจะเป็น monster หน้าตาแบบเดียวกับที่เราไปเตะไหอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วเราก็ทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดขั้น3อีกทีผมยังไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไรแล้วเราก็จะได้รับหมวกนี้มานะอัปเดต patch มานะในอีเวนต์นะครับที่เป็นแพ็คนะอันเนี้ยผมซื้อนะครับเพราะว่ามันราคา299บาทใช่ไหมแล้วมันได้ตั๋ว3ใบแล้วก็ได้ตั๋วสุ่ม15อันนะครับคูปองสุ่ม Imagine แล้วก็ยังได้อันนี้เป็นกล่องเสบียงพัฒนา Imagine นะครับให้กับ Kingdom นะเวลาใน Kingdom เราใครซื้อมันก็จะเด้งมาในกล่องจดหมายนะครับเราก็กดซื้อไปเลยคุ้มนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำคือนี่นะ pass นะครับเพื่อที่จะ awake โทโคโทโคให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเปิดให้ดูแล้วนะมันเก่งมากเลยนะครับแล้วก็ส่วนนี้คือนี่ผมพาไปดูเป็นแพ็คเช็คชื่อนะครับแพ็คเช็คชื่อฉลองทาราโคน่านะอันนี้ถ้าเราเปิดแพ็คนี้ใช่ไหมแพ็คเช็คชื่อเราก็จะได้เลยอันนี้เสบียง10อันแล้วก็เพชร500นะวันแรกได้10ใบแล้วก็2 2 2 2 2ลงมาแล้ววันสุดท้ายก็ได้7ได้อีก10ใบนะครับทั้งหมดจะได้30ใบนะครับผมว่าคุ้มนะครับเอามาสุ่มImagine ตัวใหม่นะแล้วก็สิ่งที่ผมแนะนำว่าสมควรจะต้องซื้ออีกนะคือ Imagine ตัวใหม่นะซื้อมาแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้กดรับ ดูเลย นี่สิ่งที่มันได้คือนี่นะครับ Imagine ตัวใหม่ได้ทันทีเลยนะครับ 2,900 นะแผงนี้ก็ได้ตัวที่ผลไม้ที่เอาไว้อัพดาวนะครับถั่วเค้กแล้วก็ของเล่น3ชิ้นเลยนะของแบบตัวมันเองเลยเราก็ได้ EXP Pass เพิ่มอีก 9,760 นะมันจะไปต่อเนื่องกับ Pass อันนี้นะก็เนี่ยเราก็ได้เนี่ยปลดเกือบหมดเลยนะแล้วเราก็ไปทำ quest อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็รับไปทั้งหมดเลยปึ๊บเราก็ได้ทั้งหมดนี่เลยนะประมาณนี้ผมเลยบอกว่ามันคุ้มนะครับโคตรคุ้มเลยนะแล้วก็Imagine ตัวใหม่นะครับที่เป็นธาตุไฟอ่ะเราสามารถเปิดได้แค่สุ่มของกิจกรรมเท่านั้นนะนี่อาราโคน่านะครับมันจะได้แค่ในกิจกรรมนะครับในนี้จะไม่มีนะอย่ามากดสุ่มในนี้นะครับถ้าอยากสุ่มหาสุ่มในนี้นะเรามาดูว่ามันทำอะไรได้นี่อันนี้ไม่ awake เลยนะก็คือเพิ่มปริมาณ damage 1% ต่อจำนวน Imagine ร่วมทางนะครับต่อ1ตัวนะถ้าเราใส่ 3% เอ้ย3ตัวก็จะเป็น 3% นะครับ Imagine ประเภทโจมตีนะอันนี้ก็จะเป็น damage 107% ของพลังโจมตี เพิ่ม damage 15%แก่ศัตรูที่มีเผาไหม้เอาไว้ combo กับไม้นะครับที่ทำเผาไหม้นะ แล้วก็จะมอบผลน็อกดาวน์นะครับหรือว่าทำให้ล้มเป็น 1.5 วินะ แล้วก็เพิ่มปริมาณ damage 1,000 ในเกาะปีศาจที่ถูกผนึกก็คือเป็น dungeon ที่เราต้องลงของ episode ใหม่เพื่อเอาโทโคโทโคนะครับมันจะเพิ่มปริมาณ damage skill เนี่ย1,000 เลยนะครับโคตรแรงนะ ส่วนอันเนี้ยสำหรับพวกแบบลานประลอง Emergent นะครับจะสร้าง damage 141% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขตเป็น AOE นะครับของการโจมตีพื้นฐานครั้งที่3นะก็คือทุกครั้งที่3มันจะกระโดดตัวขึ้นมาเว้ยแล้วก็พ่นไฟลงมาเป็น AOE มันก็จะแรงขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่3แม่งจะแรงมากเลยนะผมก็เลยคิดว่าตัวเนี้ย ของมันต้องมีนะโคตรดี แล้วผมแนะนำอ่ะว่าถ้าใครอยากได้ตัวเนี้ยให้ซื้ออันนั้นนะครับให้ซื้อแพ็คตัวนี้เลยอ่ะแล้วก็อย่าไปซื้ออันนี้นะ ผมเตือนไว้ก่อนนะครับ มัน 729 มันได้อันเนี้ย3อันอ่ะสมมติเราซื้อ 3 อันใช่ป่ะมันก็ 2,001แหละ 2,100 ได้เพชรมาเอาเพชรไปสุ่มยังไม่รู้เลยจะได้ตัวนี้หรือเปล่า แต่ว่าอันเมื่อกี้เป็น 2,900แล้วได้ทั้ง Imagine แล้วก็ได้อันนี้ด้วย 3 อัน ได้ผลไม้ไว้อัปเกรดอีกได้ EXP Pass อีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันคุ้มกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าอันอื่นอ่ะผมว่ายังเฉยๆนะ อย่างเช่นอันเนี้ยผมพิเศษตอนแรกผมก็อยากได้เว้ยเพราะว่ามันก็คงมารอบเดียวว่าถ้าเรามีไว้อะมันก็จะเพิ่มแค่ 30%ใช่ปะเพราะว่ามันมา 6 ดาว การที่ไปอัพมันอ่ะผมยังมองมันไม่คุ้มเพราะว่าโอกาสติดมันน้อย แล้วเอามาCP มันเพิ่มให้ตัวละครประมาณ1,000ถึง2,000ผมว่าถ้ามีงบก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับ เพราะมันมารอบเดียว แล้วก็ตัวนี้คือ costume นะครับพื้นเมืองทะเลทรายเราสามารถซื้อได้ 5 กล่องเลยนะต่อ 1 ID อ่ะแล้วเราก็เลือกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย costume ตัวเนี้ยเราสามารถ craft ได้นะครับ แล้วก็แพ็คพวกเนี้ยถ้าเราอยากเปิดเราก็ซื้อได้นะ ผมว่ามันก็คุ้มนะครับ ถ้าเราจะเปิดเยอะๆอ่ะแต่ผมว่าแพ็คที่ไม่คุ้มสุดๆอ่ะอันนี้ก็ดีนะ อันนี้หายาก Sweet Drink อ่ะผมว่าแพ็คที่ไม่ดีที่สุดเลยนะคืออันนี้เว้ยทำมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยโคตรหลอกดาวเลยนะแพ็คเนี่ยคือแบบหลอกจะจัด <laughs> ไม่ดีเลยนะ อันนี้ก็ใครอยากสุ่มอาวุธก็ได้นะครับแต่ผมก็มองว่าเฉยๆนะ ผมมองว่าในเวลานี้เอาไปหาไอ้ทาราโคน่าดีกว่านะครับดีกว่าเยอะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูพรมวิเศษนะครับพาหนะที่เป็นพรมวิเศษนะเนี่ยมันจะได้พลังต่อสู้ 7,656 นะแล้วถ้าเราไม่ได้ใส่มันอ่ะมันจะได้แค่ 30% นะครับมันก็จะมีประมาณนี้ได้มามันก็ปลดพัน CP 1,000อะไรเงี้ยผมมองว่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะมัน 45%อ่ะแล้วใช้ 6 อันอ่ะผมว่าเอามาอัพพวกเนี้ยน่าจะเห็นผลกว่านะครับเพราะว่าเนี่ย2ดาวผมยังอัพได้ไม่ถึงครึ่งเลยมันจะเท่าไอ้6ดาวแล้วนะเอลคือแบบผมว่ามันคุ้มกว่านะครับแล้วอันเนี้ยมันได้เลือดคีแล้วก็ต้านคีนะครับก็เลยว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ยังไม่โดนประมาณนั้น แล้วก็นี่เดี๋ยวพาไปดู costume ใหม่ก็จะเป็นชุดนี่นะครับชุดพื้นเมืองทะเลทรายว่าอย่างที่ผมบอกมัน craft ได้นะครับมัน craft ได้นะแหล่งที่มาเนี้ยยังไม่ทราบแต่ผมคาดว่ามันจะ drop จากการที่ผมบอกว่ามันมาทุก 6:30 อันนั้นว่านะไม่ก็ในอนาคตก็อาจจะมาในดันที่แบบปิดผมไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าเขาน่าจะแทรกมาให้ตามที่เราแบบเป็น episode ผมว่าเดี๋ยวเขาก็แทรกมาให้นะครับมีบอสใหม่เข้ามาอีก 2 ตัวนะครับเป็น field boss นะเป็นสเตเลียนะครับกับเมกาลากอนนะครับสองตัวนี้เป็นบอสใหม่นะ field boss ก็จะมีของที่ drop ก็จะเป็นNight Eater นะครับแล้วก็ จะเป็นตัวตกต่างหูนะครับ Heaven Judgment นะครับประมาณนี้นะที่ดอกก็หลังจากนี้การล่าบอสก็จะเป็น5ตัวนะครับเราก็จะได้เสบียงมาเยอะมากๆเลยนะแล้วเราก็จะได้เสบียงมา up skill ได้เยอะนะครับถ้าเราล่าบ่อยๆนะตามกันแบบ10ตัวอย่างเงี้ย โอ้ยแหลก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  กด ulti ไปเลย ตอนแรกผมก็สงสัยเว้ยแม่งเป็นบอสที่เลือดเยอะที่สุดแล้วแต่ตายเร็วสุดเลยอะ แม่งโคตรงงแล้วก็นี่แล้วก็มีบอสเพิ่มอีกนะเดี๋ยวผมพาไปดูใน Kingdom เป็นบอสอีกหนึ่งตัวที่ถูกพาเข้ามานะครับเป็น Dungeon Kingdom นะพาไปดู skill ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับนี่นะครับ Dungeon Kingdom ตัวเก่าจะเป็นตัวธาตุน้ำนะตอนนี้ถูกอัปเดตให้มันมีตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเป็นตัวธาตุไฟนะ นี่นะครับของก็จะได้เป็นของธาตุไฟมานี้นะ เปิดดูนี่ก็จะมีหินที่เป็นช่องโจ๊กเกอร์ช่องที่3นะครับผมว่าก็จะเป็นเหมือนหินลมอ่ะหินไม้อันนี้ก็น่าจะตีธาตุไฟแรงขึ้นนะครับแล้วกล่องก็ได้ประมาณนี้นะของก็ลองไปลงกันดูนะครับผมว่ามันน่าจะเก่งอยู่นะยังไม่ได้ลงเหมือนกันเพราะว่า กิลผมยังไม่ถึงแบบเขาลงกันทุกวันเสาร์นะครับก็ยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะลงกันเมื่อไหร่นะประมาณนี้อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับบางทีเดี๋ยวผมจะเปิด Imagine นะครับผมมีอยู่ประมาณ54ใบเมื่อกี้ได้มาเพิ่มอีก2ลงอันนี้รอลืมสร้างปาร์ตี้สร้างก่อนอาจจะเรียกว่ารักที่ยืมเข้ามา ดีแล้วปฏิเสธไปเลยปฏิเสธบ้างเอา <laughs> เล่นเร็วๆหน่อยเฮ้ยผมลืมเอาโทโคโทโคมาด้วยว่ะได้ passive อ่ะผมลืมเลยแล้วมังกรก็ยังทำไม่เสร็จถ้ามังกรทำเสร็จแล้วนะโหเอามาเฉิด หลบไปนะครับหลบไปจังหวะนี้ปุ๊บอันนี้เราโชคดีที่เราไม่เป็นเห็ดนะถ้าเราเป็นเห็ดเราต้องวิ่งใส่วงนี้นะอย่างเงี้ยทำเพื่อนแย่นะ บอกเลยอย่าทำอย่างนี้นะ คือเราไม่ได้เป็นเห็ดเราก็ห้ามวิ่งชนวงนะครับคนที่เป็นเห็ดเขาจะวิ่งชนวงช้าช้านะ คือมันจะเสียเวลาเพื่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นเห็ดปึ๊บ วิ่งไปหาวง ฮัลโหลขอได้ไหมไม่ได้ทำ damage กันไปเลยพวกมึงอ่ะ ไปเลย ดี ไม่ตีก็ได้ เพื่อ อยากทำอะไรทำเลย จบแล้วเรามาดูกัน <laughs> ได้อะไรหรือเปล่า ผมจะมีดวงได้ไอ้โทโคโทโค่กับเขาไหมวะ ผมเองลงดันพวกนี้ผมไม่เคยได้ของที่มันจากดันเลยนะเว้ย สร้อยแหวนอะไรเงี้ยไม่เคยได้เลย
何？
ตีหน้าไปหนึ่งที ไม่เคยคิดเลยนะว่าลงดันนี้แม่งจะมีแพ็คเด้งขึ้นมา โคตรรั่วเลยเว้ย299ได้10ใบนะ ทุกคนอย่าลืมฝากไปกดติดตามFacebook Fat Life Gaming ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe YouTube Fat Life Gaming เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ